ทัติสุทังคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโยเตปทังขินาปทังขินานิตวานรพันตเท ปทังขิเท
ขอถวายความเคารพ แด่พระเถรานุเถระ มีท่านเจ้าคุณพระศีลวิสุทธาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน เบื้องต้น ขอแสดงความยินดี กับท่านพระมหาปริญญา ผู้สอบไล่ได้ในสนามหลวงทุกรูป ตั้งแต่ประโยค 1-2 จนกระทั่งถึงปริญญาธรรม9ประโยค ท่านทั้งหลายนั้น ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีความสำคัญ ที่ได้มีโอกาสเป็นศาสนทายาท มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้เอาความรู้เหล่านั้น ส่วนหนึ่ง ไปดูแลปกครองตนเอง อีกส่วนหนึ่งนั้น ก็เพื่อเป็นการจรรโลงรักษาไว้ซึ่งพระบวรพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้ มีพระมหาปริญญาธรรม9ประโยค ถึง2รูป ที่เป็นลูกศิษย์ของวัดพิชโสภารามแห่งนี้ เป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณพระบวรปริยัติวิธาน ที่มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน และจบหลักสูตรของคณะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อย คือท่านพระมหาศิลป์ 9ประโยค และท่านพระมหาสมหวังเรียนธรรม9ประโยค เป็นที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่วงการคณะสงฆ์ โดยเฉพาะ ญาติโยมสาธุชนบริษัท ผู้ที่ให้การอุปถัมภ์บำรุง เลี้ยงดูพระภิกษุสามเณรเหล่านี้ ให้มีกำลังกายที่เข้มแข็ง ให้มีกำลังใจ ที่เข้มแข็ง ในการที่จะศึกษาเล่าเรียน นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี หรือคณะสงฆ์ไทย ถ้าหากว่ามีพระภิกษุสามเณร ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีแล้ว ครูอาจารย์นั้น ย่อมมีความภาคภูมิใจ เป็นความสุขใจ ที่ได้เห็นว่า ท่านเหล่านี้ จะเป็นบุคคลที่สืบต่อ สืบทอดอายุของพระบวรพุทธศาสนา การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีนั้น เริ่มต้น ตั้งแต่ไวยากรณ์ แต่เข้าสอบ อยู่ในระดับต้นก็คือประโยค 1-2 จนกระทั่งถึงประโยคปท9หรือว่าปริญญาธรรม9ประโยค ถ้าหากว่า สอบได้ตลอดโดยไม่ตกเลย ก็จะใช้เวลาอยู่8 ปี ก็สำเร็จการศึกษา ในระดับปริญญาธรรม9ประโยค ที่วัดพิชโสภารามแห่งนี้ ถือว่าได้เป็น สถานที่ที่ปลูกฝัง ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้แก่พระภิกษุสามเณร ทางด้านการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมแผนกบาลีอย่างมีความสมบูรณ์ ดังนั้น จึงนับว่า เป็นที่น่าภาคภูมิใจ และเป็นที่ นำความปลาบปลื้มปีติยินดี มาแก่คณะสงฆ์ จังหวัดอุบลราชธานี มาแก่ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียง ที่มีพระภิกษุสามเณร เป็นลูกเป็นหลาน แล้วได้มีโอกาสมาศึกษาเรียน ที่วัดพิชโสภารามแห่งนี้ ที่น่าดีใจยิ่งไปกว่านั้น ก็คือว่า ได้มีพระภิกษุสามเณร จาก3ประเทศ ประเทศไทยเราเป็นหนึ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็อีกประเทศหนึ่ง และประเทศกัมพูชาก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ที่ได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ อยู่ในสำนักวัดพิชโสภารามแห่งนี้ เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจนี้ จึงเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ในฐานะ ที่ได้มีโอกาสในการดูแล อุปถัมภ์บำรุง พระภิกษุสามเณรเหล่านี้ ให้มีโอกาส ได้รับวิชาความรู้จากการศึกษาเล่าเรียน ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับทุกรูป ที่ได้สอบไล่ จนสำเร็จ ตามที่ตนเองประสงค์ โดยเฉพาะผู้สอบไล่ได้เปรียญธรรม9ประโยคนั้น ก็ถือว่า เป็นจุดสำคัญ ในการที่จะทำหน้าที่ เพื่อที่จะได้เอาวิชาความรู้ต่างๆของเรา ที่ได้เรียนมานั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เท่าที่กำลังเท่าที่ความสามารถของเรามี หรือถ้าหากว่า ยังไม่เพียงพอ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ตามประสงค์ แต่อย่างไรก็ตาม กระผมอาตมาภาพมีความเชื่อมั่น ว่าผู้ที่สอบไล่ได้เปรียญธรรม9ประโยคนั้น เมื่อได้รับฟังผลการสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเสมือนหนึ่งว่า ได้ยกภูเขา ได้ยกของที่หนักอึ้งออกจากหัวอก เพราะในขณะที่เรียน แม้จะทำใจไว้ ว่าได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อยังอยู่ในภาวะของความเป็นนักเรียน ยังอยู่ในภาวะของการสอบ ก็เป็นธรรมดาอยู่ดีของปุถุชน มีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่เมื่อใดก็ตามได้รับฟังประกาศผลสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าโล่งเบาสบาย แล้ว ก็นำมาซึ่ง ความ ปีติยินดี มีหลายคนหลายท่านที่สอบไล่ได้ เมื่อฟังประกาศผลสอบแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่า อยากจะมีโอกาสในการพักผ่อน เป็นเสมือนหนึ่งว่าได้เสวยวิมุตติสุขอะไรทำนองนั้น นั่นก็เป็นความรู้สึกที่ลึกๆเพราะฉะนั้นจึงขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ โดยปกติ คณะผู้ดำเนินงาน ได้ตั้งใจกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมปริยัติโสพลเจ้าคณะภาค10มาเป็นองค์กล่าวสัมโมทนียกถา แต่เนื่อง